แค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับ ซ่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ พี่น้องเอ้ยศาสตร์ บรรยากาศปูศาสตร์สุดคึกคัก สุดอลังการ มาจากไสล่ะแม่ โอ้ มาจากฝั่งซ้ายบ่ครับ โอ้พี่น้องมาจากฝั่งซ้ายครับ ฝั่งลาวข้ามมานี่ติแม่ ข้ามสะพานใส่สะพานมิตรภาพนี่บ่โอ้ พี่น้องมาจากสปปลาวครับมาปูศาสตร์ เอามาครับได้เห็นแท้ครับมื้อนี้ ได้เห็นแท้หามองหาจองที่ แต่ บ่ได้เสียดอก มีมีแต่คนว่าเสียไปถ่ายฟรีซื่อๆนั่งก็ให้ถ่ายนี่เวลาตอนนั่งมาอั่นมาเศร้าเค้กหน้าเวทีเนี่ยที่แม่ยางไปเลยก็ขอถ่ายซื้อแต่ว่าคนนั้นผู้ลางคนก็ย้านว่าอั่นคันบ่มีเงินไปถ่ายบ่ได้บ่แม่นดอกครับ
จะว่าให้ผู้ละร้อย
บ่บ่ครับบ่บ่นางก็บอกอยู่ว่าคันบ่มีก็มาถ่ายนำหนูก็ได้นางก็บอกอยู่
ขอบใจเด้อ
ครับผมครับผม พี่แม่ FC
แล้วเขาเจ้าละซ่าเทซ่ามาว่าผู้ละร้อยบาท
บ่เลยครับบ่บ่บ่ บ่มีหยังให้นางก็บ่ได้ว่าดอกครับ <laughs> เมียมาจากสปปลาวเราก็ยัน ว่าค่าถ่ายรูปเพียงบ่พอนะเราว่า บ่ได้เสียดอกครับ ผมก็ได้ยินนี่นะไอ้อีหลาว่าจั่งซั่นเนาะ ว่าบ่ได้เสียดอกบ่มีก็มาถ่ายนำหนูโลดว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นฮักเนาะผู้ลางคนมันก็ ผู้บ่มีเพิ่นก็บ่มีเนาะพี่น้อง มาก็มาเบิ่งญ้อนความฮัก แพงบ่ มาจากไกล มาจากฝั่งลาว อันสองเมียนี่มาจากไสครับนี่ มาจากไสครับอยู่นี่ มาจากบ้านไหน
มาแต่ ตกควาย
มาแต่เวียงจันทน์
โอ้ปาดมาจากเวียงจันทน์อีกแล้ว
เวียงจันทน์ เออ
มาแต่หึงนี่ของตะมาฮอดนี่
แล้วก็มาฮอดแล้วมาปูสาดมานั่งอยู่นี่
คุณแม่ นี่
<laughs> ไง
ขี่รถมาลงไสเลย
มาลงหัว
มาลงขัว
เออแล้วหลานแล้วมาส่งนี่
แล้วหลานมาลัดเอา
ขัวนี่แปลว่าสะพานนี่พี่น้องบ้านเฮาเอิ้นสะพาน บ้านเพิ่นเอิ้นขัว มาขวมขัว มาหลายคนบ่แม่
หลายอยู่เขาจะ
หลายแล้วมันไปซื้อแล้วกิน
โอ้ ค่ารถค่าเรือก็เสียกันจักบาทล่ะมาจั่งซี้
เอารถตั้งแต่หัวสะพานหันมานี่คนละร้อย
โอ้ผู้ละร้อยมา
ไปกลับ
จากจากสะพานมานี่จักโลแม่ แพงอยู่นี่แพงบ่
ไปกลับเด้
โอ้ไปกลับบ่แพงดอกครับซั่นคันไปกลับกันว่า
แล้วมาของลูกของหลานอยู่พุ่นมาเขามาอยู่ที่
อ๋อครับครับ
เออลูกชาวบ้านพุ่นตรงควายพุ่นล่ะ
เพิ่นว่าเป็นพี่น้องทางพี่ติ
เออเป็นไพ่ทั้งนี้
ว่าเป็นลูกไผ่ทางพี่โอ้ยก็พอดีละกันว่าซั่น
เออ เออ อันล้านลูกแม่น้องแม่ก็อยู่พี่กับ
อ๋อ
อยู่บ้านไหน
หัวหาด
ผมมานำหมอลำนี่สิกลับบ่มื้ออื่นหรือว่าสิอยู่นี่เลย ไปนอนบ้านลูกเอ้ยพี่ลูกหลานเจ้าของนี่ไปหยัง
จังหวะ
มื้อฮื้อกับระเบียบแหม
ก็นอนอยู่นี่แหละ นอนน้ำบ้านน้องนี่แหละ
เออมื้อฮื้อก็มีระเบียบอีก
อืม
บุญแล้วพุ่นจังเมีย
เออ
โอ้ครับครับครับ
เออ
มาสร้างครอบครัวอยู่
บุญแล้วจังเมียบ้านเมีย อยู่มันสอดแจ้งเด้อเป็นตาอยู่ได้บ่ล่ะ
โอ้ทนมาได้ละแม่น่ะ
หนาวเด้ มันคือหนาวแท้ดึกมา
มันขอนขี้แข้งมานะมันเย็นน่ะ
เตรียมอุปเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว หนาวก็บ่ย้าน สุดยอดครับอีแม่ FC จากฝั่งสปปลาวครับ
เออ
ขอบคุณหลายๆแม่ครับ
เออเออ
นะ
อยู่ดีมีแฮงลูกเต้าก็ได้หลานก็ได้
ครับผม ครับผม ถาม พี่น้องมาจาก
ใส่ใส่เอ็มพุ่นน่ะ อ้วนครับ
พี่น้องทางนี้มาแต่ไสครับนี่
เนี่ย มาจากกุดบงจ้า
อยู่ไส
โพนพิสัย
โอ้โอ้ <laughs> เพราะเพราะพี่น้องฟังพุ่นเพิ่นว่ามาจากเวียงจันทน์ก็เลยถามว่า ฟังเฮาหรือฟังพุ่นซั่นดอก
อย่าเฮ็ดใส่เพิ่นลงอย่าเฮ็ดใส่เพิ่นมาฟังลำ
ครับ เอออย่าเฮ็ดใส่กัน สีขาวคือกันยังไม่เฮ็ดใส่กัน โอ้ติ
แน่
อย่าให้อย่าให้ อย่าว่าให้ล่ะ <laughs>
สิได้เบิ่งหมอลำน้ำเพิ่นบ่น้อวันนี้
เบิ่งได้เบิ่ง แหมมาคือจังสิไปอั่นตัดอ้อยแต่เสียผ้าหน้าแพบัดนี้
โอ้ยไปตัดอ้อยอย่างไรสิมาเสียหมอลำจะฮี่นี่ล่ะ
เอาหมอลำ มาตัวสุดยอดอีแม่ อยู่ฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นเด้อ
โอ้ย
มีพี่มีน้องทางพี่บ่ล่ะนอนอยู่พี่ล้นแล้ว
เรียกพี่น้องเลย
เออนั่น
นอนพี่แหละนอนน้ำห้านหมอลำนี่ล่ะ
นอนหันหมอลำเลยเขาสิมางหนีอยู่มื้ออื่น
เอามานี่กับคณะใหม่มาดิ
<laughs> เล่นแล้วเขาสิมางหนี
นี่คณะใหม่มาตัว
มื้ออื่น มื้ออื่นเฉลิมพลติ มื้อฮื้อระเบียบ
ว่าไม่ได้ยินคนบ้านระเบียบอะ
แม่นมื้อฮื้อระเบียบครับ
มื้ออื่นนี่บ่มี
มื้ออื่นเฉลิมพลครับ
อื่นจะลมพ้น
แม่นครับ ตามคิวตามป้ายเพิ่น
มาแต่พุ่นหลายยี่สิบกว่าคนพุ่น
มาจากหม้องไหนครับ
มาจาก เล่าพุ่นล่ะ
ลาวหม้องไหนบัดนี้
เดี๋ยวท่าเรือ
อ๋อท่าเรือได้ยินแต่ชื่อ
บ่ ส่วนสะพานน่ะ
ท่าเรือและหาดสวนยา
อันนั้นมันแถวบ้านหอมหาด
นี่
มาละแรง
โอ้ได้ยินแต่ชื่อในได้ยินแต่ชื่ออั่นเขาเขาเจ้าร้องเพลงไหม
ไฟ บ้างนะ
ก็ท่าเรือนี่แหล้วเมืองท่าเรือนี่ อยู่
เดี๋ยวเราเว้า
อยู่อยู่ใกล้เวียงจันทน์บ่ครับ
โอ้ก็ ส่วนคันสีเว้าละกะ กะ
สถานีรถไฟนะ
อืม
รถไฟไทยนะ
แนวบ่เคยไปไหม
โอ้ยจังไหนเราก็บ่ฮู้หรอกเราไม่ได้ไปเนาะ
เออแนวบ่เคยไปก็เลยถามเลยสอ
อยู่ส่วนสะพาน
ยิน
ทางอันหนองคายเฮาอยู่ส่วนสะพานทางนั้น
อืม
อยู่สถานีรถไฟ
เออแสดงว่าอยู่ใกล้ๆกันนี่ตัวนี้ซั่น
แม่น ใกล้ ได้ยินข่าวว่า อันหมอลำคณะเพชรบ้านแพงมาแสดง
แม่น
ก็เลยว่าต่างมาทำบุญเลย
นั่นแล้วพี่กายได้มาเบิ่งบ่ซั่นครับอยู่วัดโพธิ์ไช
ก็ไปแล้วดิ
โอ้ติ
ก็ไปเบิ่งเทื่อนึงแล้วก็กลับเมื่อได้ไปเฮ็ดทำบุญคือกันนั่นแหละ
อ๋อครับครับครับสาธุบุญ
อันก็ค่อยบึกบีซิมนี่แหละแม่นบ่
แม่น
เพิ่นไปแสดงก็ได้
วัด หลวงพ่อพระไสยนี่แหละครับ ถ้าปีนี้คือสิแม่นบ่ได้ไปครับ มันบ่มีคิวคิวบ่ว่าง
ว่าอันนี้บ่มาวะอันอันเดือนห้าเมษาบ่ได้มาอันนั้นวัดโพธิ์ไชยละ
มันมีมันมีอยู่เดือนสิบวันที่สิบเจ็ดสิบแปดมีนาอยู่หนองคายนี่แหละแต่ผมจำบ้านบ่ได้ มีคิวอยู่ครับโอ้ผมปวดขา
เออลงเฟซได้ให้รู้จักได้สิมาเชียร์
แม่นเบิ่งมีอยู่ครับผมเบิ่งอยู่ว่าหั่น
เจ็ดสิบแปดมีนา
แม่นบ่ฮู้ว่าบ้านใด
วัดโพไซเท่าเดียว
แม่นอยู่ติ
วัดโพไซมาเย
วัดโพธิ์ไชช่วงนี้ช่วงสงกรานต์นี่เนาะ
เมษาตัว
เออ อันอันนี้มีนานี่ครับ
ไม่น่านะมันต้องเป็นวัด สอมานี่
จำบ่ได้แต่ว่าฮู้ฮู้แต่ว่าอั่นอำเภอเมืองหนองคายครับเดี๋ยวเบิ่งคิวอยู่ บรรยากาศปูสาดพี่น้องคึกคื้นครับ
อยู่ในเฟซในไลน์มันตัวมวนแท้สนอก
คึกคื้นอย่างคักพี่น้อง
น้ำถามเจี๊ยบนะ
มาเลยมาเลยบ่ผิดหวังครับ บ่ผิดและพลาดหวังแท้แน่นอนเอามีฮอดบักทันมาบักทันแซ่บบัดนี้
จ้า มึงก็ได้นะ
นี่ถุงละจักบาทแม่
ห้าบาท
ฮะถุงละซาวติ ผมบ่ซิมดอกผมมักกินบักทันผมซอยเลยถุงหนึ่งถุงละซาว เอาแม่ครับ
หลาย
ครับ นี่สิถือเอาอยู่นี่ล่ะ
ๆค่ะ
เออเออเอารถไปไปย้ายรถให้เจ้า โอ้ยเฒ่าผีปอบขอยถ่ายคลิปอยู่ พยายามพี่น้องอยู่ พี่น้องพี่น้องหลายข่อยเลยยามพี่น้องอยู่ โอ้ยถุงละเศร้าไปอุดหนุนเพิ่นตัวซอยกันตัว คันอยากไม่ได้อยากเป็นพี่เป็นน้องซื้อซอยเพิ่นเนี่ยถุงละยี่สิบบาทนึงก็ได้ได้บักหลายซ้ำเฮาซื้อห้าสิบบาทอยู่ข้างทางนี่ว่าหยองนี่ บักท่านน่ะนี่นี่นี่อีแม่ แม่เราขายอยู่นี่ แม่เพิ่นสิเอาน้ำอยู่เดี๋ยวแต่เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ นั่งอยู่นี่ละนั่งอยู่นี่ละ เอามาให้เพิ่นจักถุงได้ไหม ผู้สัตว์คือเกินสุดคือเกิน
เขียนเอา
สุดยอดแล้ว
มันแหลมพอแห้งเราก็ไปเอานั่นไปให้มันเสียให้มันแหลมคำโพด อ่า ใจเย็นๆโยมใจเย็นๆนะอาตมาวัดมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าฮอดตอนนี้บ่ทันได้เช้าจักเทื่อแล้ว อ่า
นี่แหละพี่น้องสัตว์ที่เต็มเดินแล้วครับ
ก็โยมก็บ่เช้า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน